สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดี คืนวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมนะครับ ก็เป็นช่วง ผ่านมาในสัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 1 เศษๆนะ เพราะว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้มันวันที่ 1 ใช่ไหมครับ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนธันวาคม สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์กลางเดือน แล้วก็มีข่าวสำคัญเยอะเลยดังนั้นเพื่อนๆที่เป็น Day Trader ในสัปดาห์หน้านะครับ ก็จับตาดู ข่าวสำคัญของที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินที่ตัวเองเทรด หลักๆมันก็จะเป็นเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับ ไล่ตั้งแต่ ออสเตรเลียวันไหนเอ่ย ออสเตรเลียเป็นเรื่องของตัวเลขการว่างงานนะครับ ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะ ส่วนดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเป็น ทางเฟดนะครับ ทางยูโรโซน แล้วก็ทางสวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษด้วยนะครับ หลักๆทั้งตัวตลาดน่าจะป่วนพอสมควรในสัปดาห์หน้า นอกจากเรื่องดอกเบี้ยก็จะเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อของทางฝั่งอเมริกานะครับนั้น ในสัปดาห์หน้าผมมองว่าเพื่อนๆที่จะเทรดนะครับ อยากให้ รอตัวเลข CPI ในวันอังคารก่อนก็จะปลอดภัยกว่านะ มันจะบอกทิศทางตลาดได้ชัดเจนมากขึ้น ตัวเลขนอนฟาร์มออกมาเขียวนั้นให้แรงกับดอลลาร์มาส่วนหนึ่งแล้ว แต่ว่า มันยังไม่พอครับ ตัวใหญ่ที่จะ หนุนหรือจะผ่อนให้ดอลลาร์มันคลายกำลังเนี่ยก็จะเป็น CPI แล้วก็เรื่องของนโยบายอัตราดอกเบี้ย ในคืนวันพุธ ตี 2นะครับ ก็คือเช้ามืดวันพฤหัสนั้นตลาดที่ป่วนหนักๆจะเป็นวันพฤหัสนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาคุยกัน 3 คู่นะ ทองคำ EU แล้วก็ UJ นะครับ น่าสนใจทั้ง 3 คู่นะ ก็จะพยายามใช้เวลากระชับนะครับ เริ่มทองคำก่อนนะ ทบทวนสัปดาห์ที่แล้วเราเอาแนวต้านไว้ที่ไหนนะครับ ก็ 2082 อันนี้แถวๆไฮเดิม อันนี้ โดนทำลายตั้งแต่วันจันทร์เช้ามืดเลยนะ 6:30 นนะครับ ก็พอร์ตหลายท่านน่าจะ ถ้าไม่ตั้ง SL ไว้ก็น่าจะเดือดร้อนพอสมควรนะ เพราะว่าตลาดมันดีดขึ้นแล้วก็ ทุบลงเลยนะครับ แต่ว่าตัวแนวต้านที่เราคุยกันไว้ สัปดาห์ที่แล้วถ้าเลย 2082 ไปประมาณนี้ก็จะไปโผล่ที่นี่เลยครับ 2,139 ก็แนวต้านถัดไปผมอยู่ตรงนี้นั้นถ้าเพื่อนๆที่จะแนวสวนเทรนก็จะมีให้เลือก 2 แนวนี้แหละครับ ก็คือ high เดิม แล้วก็ที่ประมาณ 2,140 นะ 2,139 ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ออเดอร์ไปแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ถือว่า อ่านใจ Market Maker ได้เป๊ะ 127 pip ก็ถือว่าไกลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าทองคำ ถัดจากนี้จะไปไหนต่อนะ อัปเดตแนวรับก่อนนะครับ แนวรับก็ใช้สวิงนี้ตัวที่ 1 ครับ แล้วก็ใช้คู่กับ Major Swing ด้วยครับ ตัวที่ 2 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบเส้นตรง high เดิมตัวนี้ออก ก่อนนะครับ จะได้ไม่งงนะ ดังนั้นขยาย แนวรับที่ดูน่าสนใจแนวที่ 1 อยู่ที่ อันนี้คือที่เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วนะ ตรงนี้ครับ 2,114 ประมาณนี้นะ คือเขา test แล้วก็ย่อให้นิดเดียวแต่ว่าไปได้ไม่ไกล แรงเนื่องจากโมเมนตัมตรง sell ตรงนี้มันหนักมากนะมันการพักฐานมันก็จะไปได้ไม่ไกล แล้วก็แนวรับถัดลงมาจะอยู่ที่นี่นะครับ ยังไม่ถึงนะ 1977 นะครับ ถัดจาก 1977 ลงมาก็จะเป็นผมอยากให้มาดูที่แถวแถว low เดิมประมาณนี้นะ เพราะว่ามันเป็นแนวซ้อนทับกันระหว่าง low เดิมของ swing day ล่าสุดแล้วก็ Fibo 61.8 ของ major swing ขาขึ้นนะครับ ก็จะที่ ตัวเลข 1934 ตีตัวเลขเฉลี่ยประมาณนี้เป็นแนวรับ แนวรับที่แข็งแรงก็คือ 1977 กับ 1934 นะครับ ส่วนแนวรับขนาดเล็กที่พอใช้ได้ ก็จะอยู่ประมาณ 1956 แนวรับก็จะมี 3 แนวให้ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ไปดูแนวต้านก่อนที่จะมาดู indicator นะครับ เดี๋ยวเราดูแนวต้านนิดนึงนะ แนวต้านก็ใช้ตัวนี้เลยครับที่เป็นสวิงล่าสุดของเขา จุดต่ำสุดของสัปดาห์ที่แล้วมันอยู่ที่ประมาณ 1994 ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติเขาทำ low ใหม่ในช่วงวันจันทร์วันอังคารเพื่อนๆขยับ Fibo ตามด้วยนะครับ แนวต้านข้างบนมันก็จะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวมาใช้ตัวเลข ที่ผมอธิบายในวันนี้นะ ถ้าเขาทำ new low ใหม่ให้ขยับ Fibo ลงด้วยนะครับ เราจะได้แนวต้านที่แม่นขึ้น ตอนนี้อยู่ตรงนี้ดังนั้นแนวต้านแรก อยู่ที่ไหน ผมขยับให้เป็น time frame 4 ชั่วโมงนะครับ อยู่ประมาณนี้ 2030 ประมาณนี้นะครับ ตัวเลขกลมๆนะ ถ้าตลาดขาลงตรงนี้จะเสียทรงก็คงต้องปิดเหนือ 2030 แล้วก็แนวถัดไปจะเป็น 2052 ประมาณนี้นะครับแนวต้านก็หลักๆก็ 2 แนวนี้ ผมมองว่าอาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะ เพราะว่าตัวโมเมนตัมขาลงมันยังแรงอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าจะเข้าซื้ออีกรอบนึงเนี่ยเราจะต้องรออะไรยังไงนะครับ บทวิเคราะห์ตัวนี้ผมอิงเทคนิคนะ มันยังไม่ได้พูดถึง fundamental ถ้าตัวเลข CPI หรือตัวเลขอัตราดอกเบี้ยมันออกมาผิดแผกไปจาก Technical Analysis เนี่ยมันจะวิ่งตาม Fundamental นะครับ ดังนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่เพื่อนๆจะต้องกำหนด SL ของการเทรดด้วยทุกครั้งนะครับนั้นแนวต้านถัดจากนี้ขึ้นไปก็จะเป็น 2069 นะที่ Fibo 50.0 นะครับ ก็กาง Fibo ตัวนี้ได้เลยนะสำหรับแนวต้านถ้าเพื่อนๆที่จะใช้เอาไว้ใช้งานนะครับ โอเค คราวนี้มาดู indicator กันว่าแนวโน้มตลาดมันจะลงต่อได้ไหมนะครับ ดูที่ Swing Day ก่อนนะ เราเห็น Swing Day ตัวนี้เป็น Divergence แล้วนะครับ ในช่วงที่เขาดิดทำ New High ที่เป็น All Time High ตัวนี้นะ ดังนั้นการพักฐานในลักษณะ Divergence Day 1 เนี่ยมันจะถึงอย่างน้อยที่สุดก็ผมให้ Fibo 50.0 ของ Major Swing ขาขึ้นตัวนี้นะก็เล็งไว้แถวๆนี้นะครับ คือถ้าถึงตรงนี้เพื่อนๆที่กด sell ไว้อาจจะต้องพิจารณาปิดกำไร 100%เลยนะครับ ตรงประมาณ 1977 ประมาณนี้นะครับ หรือ Retailing Stop Loss ก็ได้นะ เผื่อเขาจะ Fundamental มันให้แล้วมันจะลงไปได้ลึกกว่านี้นะครับเป้ากำไรไกลที่สุดอยู่ที่นี่นะ 1977 นะครับ ของขา sell นะทำไมถึงเป็น 1977 ก็คือโดยทั่วไปถ้าเขาได้ Divergence Day 1 เนี่ยเขาน่าจะย่อลงได้ถึงประมาณ Fibo 50.0 ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือที่มานะ Day 1 Stochastic อยู่ในช่วงขาลงแต่ยังไม่ Oversold นะครับ แปลว่าเทรนตลาดยังมีโอกาสที่จะลงได้อีกนะ 4 ชั่วโมง เดี๋ยวผมย่อแป๊บหนึ่ง 4 ชั่วโมง สภาวะตลาดเป็น Convergence นะครับ MACD นะ แล้วก็ตัว Stochastic ยังไม่ถึงโซน Oversold จากการที่ Break out low ล่าสุดตรงนี้ลงมาได้เนี่ย ก็ถ้าตีความตาม Indicator แบบนี้ก็หมายความว่าตลาดมีโอกาสปรับพักฐานขึ้นแล้วก็ลงได้อีกนะครับ เพราะว่าสภาวะตลาดมันยังเป็น Convergence อยู่ ดังนั้นจุดต่ำสุดมองว่ายังไม่ถึงนะครับ ถ้าจะเข้าซื้ออาจจะต้องรอนิดหนึ่งนะ รอ Divergence H4 ก่อนนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะกด sell ล่ะทำยังไงนะครับ เนื่องจากว่าสภาวะตลาด 4 ชั่วโมงมันเป็น convergence แล้วก็ Day 1 อยู่ในโซนขาลงนะครับ ยังไม่ถึง oversold ก็ยังพอมีโอกาสที่จะเข้า sell แบบสั้นๆได้อยู่นะ ดังนั้นก็ดูที่ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงนะ แล้วก็ให้ตัว Stochastic H1 เนี่ยมันขึ้นไป oversold overbought ก่อนนะครับ ก็คงค่อยๆ ปรับฐานขึ้นแหละ ถึงโซนไหนก็โซนที่ดูน่าสนใจที่สุดก็น่าจะประมาณ 2,030 ประมาณนี้นะครับ แนว Fibo 23.6 ซึ่งเป็นแนวต้านแรกของเขานะครับ ก็อยู่โซนประมาณนี้ก็พอที่จะกด sell ได้ แต่ว่าถ้าเขาทะลุ 23.6 ปิดเหนือนี้ไปได้ต้อง cut loss นะครับ มันแปลว่าตลาดขาลงมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้วนะ แนวต้านถัดไปของเขาก็จะอยู่โซนนี้ Fibo 38.2 ประมาณ 2,052 ประมาณนี้นะครับ คือโดยปกติถ้าเข้า breakout ตัวนี้ไปได้เนี่ย ถ้าตลาดมันไม่โมเมนตัมแรงมาก พอเข้าไปชน 38.2 เขาก็จะพักฐานให้เราแล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นขา sell ก็ยังพอรอให้เขาปรับฐานเสร็จแล้วพอเข้าได้อยู่ด้วยสภาวะตลาดที่เป็น convergence แล้วก็โมเมนตัมขาลงก็ยังไม่แผ่วประมาณนี้นะครับสำหรับทองคำสัปดาห์นี้ คราวนี้เรามาดู EURUSD นะครับ เดี๋ยวอัปเดตแนวรับแนวต้านก่อน เอาแนวรับก่อนนะครับ แนวรับเราใช้ minor swing ตัวนี้นะกางให้แล้วนะครับ แนวรับที่เขา test ไปแล้วรอบแรกมีการพักฐานขึ้นนิดนึงนะครับ ก็คือ Fibo 50.0 ประมาณ 1.077 อันนี้ใช้งานไปแล้วก็เดี๋ยวลบเส้นตรงแนวรับตรงนี้ออกนะครับ ก็จะเหลือแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1.07 ประมาณนี้ครับ แนวรับถัดไปนะครับ แล้วก็ถัดลงมาก็จะประมาณ 1.062 นะครับ แนวรับสุดท้ายที่จะให้ก็อยู่ตรงนี้หนาแน่นพอสมควรนะครับ 1,000 10 1.057 ประมาณนี้นะครับ ให้แนวรับไว้ประมาณนี้ ส่วนแนวต้านเราก็เปลี่ยน Fibo ลากลงแทน ใช้ minor swing ล่าสุดตัวนี้แหละครับ ลากเลย ถึงจุดต่ำสุดตรงนี้ ดูแล้วจุดต่ำสุดอาจจะยังไม่ถึงนะ ในสัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์หน้าจะมีโอกาสทำ new low ได้อีกนะครับสำหรับตัว EURUSD นะ แต่ตอนนี้เขา low อยู่ตรงนี้ดังนั้นเราเอาแนวต้านแรกไว้ก่อน ขยายนิดนึงครับ แล้วก็ ดู H1 สิ ชัดเจนขึ้นไหมดู 1 ชั่วโมงนะครับ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ Fibo 23.6 ประมาณนี้นะครับ 1.08 แนวที่ 1 ครับ แนวที่ 2 อยู่ตรงนี้ 1.084 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็น 1.087 1.09 ประมาณนี้ครับ แนวถัดไปก็อันนี้คือแนวต้านนะ 1.095 อันนี้เป็น minor swing ใน swing time frame 4 ชั่วโมงก็แนวต้านก็จะประมาณนี้ มันก็จะใกล้เคียงกันนิดหน่อยนะ ก็ถ้าใช้ให้ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรงมากเท่าไหร่ งั้นถ้าเราอยากได้แนวต้านที่แข็งแรงให้เราไปดูที่ day หรือไม่ก็เอา 4 ชั่วโมงก็น่าจะพอไหวนะ ประมาณนี้ครับ ลองกางดูนะแนวที่ดูน่าสนใจที่สุด ก็จะประมาณ 1.083 อันนี้ดูแข็งแรงนะครับ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ Fibo 61.8 ประมาณนี้นะครับ แนวต้าน เวลาที่เราใช้แนวต้านก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติเขามีการพักฐานแล้วเห็น minor swing ในสวิง1ชั่วโมงเนี่ยก็ไปกาง Fibo ใน minor swing ก็จะทำให้การหาแนวรับแนวต้านเนี่ยมันก็จะแม่นยำมากกว่าการใช้สวิงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ คราวนี้มาดู indicator ว่ามันมีโอกาสที่จะลงต่อได้ไหมจากโมเมนตัมขาลงขนาดนี้นะ Day 1 ก่อนนะครับ Day 1 กำลังจะอยู่ในโซน oversold แบบสมบูรณ์แบบนะอันนั้นถ้าดูเทรนด์ตลาดแบบนี้ก็คือเราจะไม่ sell แล้วครับ เราจะหาโอกาสเข้าซื้อแล้วนะ แต่ว่าเราจะรอเงื่อนไขอีกนิดนึงก่อนก็คือ เราควรจะเห็น divergence ในสวิง4ชั่วโมงตามมาด้วย คือ day 1 มัน oversold เนี่ยก็ H4 ควรจะเห็น divergence ด้วย ถึงจะน่าสนใจ divergence 1 ครั้งหรือ 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยก็จะประมาณ 2 ครั้งนะครับ คราวนี้มาดู 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงตัว Stochastic ก็ยังมีโอกาสปรับฐานขึ้น แต่ว่าขึ้นไม่สุดก็โดนทุบลงมาใหม่นะ แล้วก็ยังไม่ถึง oversold ด้วยนะครับ ดังนั้นการตำแหน่งเข้าซื้อจริงๆเนี่ย ก็ถ้าเข้าไปแล้วนะ ก็เก็บกำไรในระยะสั้นนะครับ แต่ผมมองว่าตลาดมีโอกาสที่จะลงมาได้อีกนิดนึงนะ แล้วก็ค่อยเข้าซื้อนะครับ ประมาณนี้ EURUSD ตอนนี้ผมเปลี่ยน focus point แล้วนะ ก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราโฟกัสขา sell ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะโฟกัสที่ขา buy แทนนะ แต่เราจะรอ divergence สวยๆ อีกสักทีหนึ่งก่อนนะครับ เราค่อยซื้อตามแนวรับที่เราคุยกันไว้ประมาณนี้นะ คราวนี้มาดู UJ นะครับ UJ เราคุยกัน 2-3 สัปดาห์แล้วว่าเราโฟกัสขา sell เท่านั้นนะครับ เราจะไม่ซื้อ แล้วก็ เราไกด์กันด้วยว่าเทรนตลาดใน swing day เป็นขาขึ้นเพียงแต่ว่าเราไม่ซื้อเท่านั้นเองเพราะว่าค่ามันสูงมาก แล้วก็มันมี divergence เกิด หลายตลบแล้วดังนั้นยังไงเราก็ sell อย่างเดียวครับ ส่วนขา sell จบหรือยังเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ อัปเดตแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ กลางตัวนี้ให้แนวรับก่อน ก็แนวรับที่ถูกใช้งานไปแล้วตรงนี้ 144.57 นะครับ แล้วก็ มาโดนเบรกที่โซน Fibo 67.8 ประมาณ 112.8 อันนี้แนวรับที่ใช้งานไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลบเส้นนี้ออก นะเสร็จแล้วแนวรับที่อยู่ข้างล่างก็จะเป็น ประมาณนี้ 140.4 นะครับ ส่วนแนวรับโซนนี้เนี่ย มันยังอยู่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ไส้แท่งเทียนยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ดังนั้นถ้าในกรณีแบบนี้เราอาจจะต้องกาง minor swing ถัดไป ประมาณนี้ งั้นดูโซนแนวรับตรงนี้ก่อนนะครับ ประมาณ 140.4 เนี่ย ก็ถือเป็นแนวรับที่พอใช้ได้นะ เพราะว่ามัน confluence กันที่ 50.0 กับ 78.6 ส่วนโซนที่อยู่ต่ำลงมาเนี่ย มันไม่ค่อยซ้อนทับกันเท่าไหร่ มองว่า ถ้าจะให้ปลอดภัยในกรณีแบบนี้มี 2 ไอเดียนะครับ ไอเดียที่ 1 ก็คือใช้โซนประมาณ low เดิมไปเลยประมาณนี้ครับ 138.15 หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเพื่อนๆรอให้เขาพักฐานขึ้นใน minor swing ตัวล่าสุดเนี่ยให้จบก่อน ในสวิง4ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วค่อยกาง Fibo ตัวเนี้ย อีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมมองว่ามันยังขึ้นไม่จบนะ ดังนั้นเพื่อนๆรอให้มันจบก่อน จบก่อนก็คือเขาจะต้องเริ่มย่อลงอย่างเงี้ยครับ เราก็มากางตัวนี้ นั้นแนวรับข้างล่างเราจะแม่นยำมากขึ้นนะ ในการใช้งานนะครับ ดังนั้น สรุปแนวรับตอนนี้เนี่ยเอาคร่าวๆใน Swing Day ประมาณนี้นะครับ ที่พูดไปเมื่อกี้นะ 140.4 แล้วก็ 138.2 ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ คราวนี้มาดูแนวต้านก่อนถ้าเพื่อนๆที่จะกด sell เนี่ยยังพอถือ sell ได้อยู่ไหม เดี๋ยวเรามาดูแนวต้านก่อนนะครับ กลางตัวนี้ปุ๊บตัวที่ 1 ถ้าชัดเจนก็ลงไปดู 4 ชั่วโมงนะครับ แนวต้านที่ 1 อยู่ตรงนี้นะ แนวต้านที่ 2 นะครับ ไม่ใช่แนวต้านที่ 1 แล้ว เพราะว่า 23.6 มันใช้งานไปแล้ว ย่อนิดเดียวทำ higher low แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ แนวต้านถัดมาก็จะอยู่ 145.5 นะ แต่ผมมองว่า 145.5 อาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราดู swing day นิดนึงครับ 145.5 เนี่ยมันคือโซนประมาณ ยอดนี้ Fibo 50.0 ที่เขาเพิ่งทะลุมานี่แหละ 145.5 นะครับ ถัดลงมา ถัดขึ้นมาก็จะเป็น 146.72 แล้วก็มาที่ แถวแถว 147.9 นะครับ แต่แนวต้านที่ดู แข็งแรงกว่าในบรรดาที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยจะอยู่ที่นี่นะ 149.7 นะครับ Fibo 78.6 ก็ คราวนี้เรามาดู indicator กัน ว่าขา sell ยังจะถือออเดอร์ได้ไหม ยังถือออเดอร์ได้อยู่ไหมนะครับ เราดู Day 1 ก่อนนะครับ Day 1 ก่อนหน้านี้เข้า oversold แล้ว ชนแนวรับที่แข็งแรง เทรนตลาดเป็นขาขึ้น ดังนั้นเกิดการปรับฐานแน่นอนเป็นสวิงขาขึ้น นะครับดังนั้นช่วงต้นสัปดาห์มองว่า UJ ก็น่าจะมีโอกาสปรับฐานเป็นขาขึ้นต่อนะครับ จนกว่า ในสวิง 4 ชั่วโมงเพื่อนๆจะเห็นเขาขึ้นมา overbought อย่างเงี้ยนะครับ overbought แล้วมันถึงจะเกิดการพักฐานขาลง คราวนี้เราต้องมาดูแล้วว่าการพักฐานขาลงมันจะทำ higher low หรือ จะทำ divergence นะครับ ก็ดูโมเมนตัมในช่วงนั้นอีกทีหนึ่งนั้น ถ้าเพื่อนๆจะกด sell อีกทีนึงนะครับ สิ่งที่อยากให้ดูก็คือ ตัว swing H4 เนี่ยมันเป็น convergence จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ดังนั้นการปรับฐานขึ้นเขาก็ยังมีโอกาสที่จะลงได้อยู่ เพียงแต่ว่า ถ้าเราจะดู sell อีกทีหนึ่งเรา ควรจะรอให้ H4 มันขึ้นไป overbought ก่อนนะครับ ตัว Sto ตัวนี้นะ overbought แล้วก็ MACD เริ่มเกลี่ยแล้วก็ชะลอกำลังนะครับ ถึงจะกด sell ได้ โดยใช้แนวต้านที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ ส่วนขา buy ถ้าเข้าออเดอร์โซนแนวรับไปแล้วขา buy อาจจะต้องดูนิดนึงว่าเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มชะลอกำลังแล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่านด่านแนวต้านตรงนี้ไปได้ แล้วปรับฐานลงเนี่ยก็ retailing stop loss เสียนะครับ เพียงแต่ผมมองว่าขา buy จริงๆ ก็ผมอยากให้ เห็น divergence หรือไม่ก็ลงมาแล้วก็ได้ swing higher low ก่อน แล้วถึงจะ ถือขา buy ได้อย่างสบายใจประมาณนี้นะครับ